อันนี้ของ damage ไม่ใส่เลยนะ นี่ rune tank นะ นี่ rune tank นะ แล้วตายอีกตัวโอเคได้ตัดเลือดแล้ว มา มี damage แล้วนิดนึง สู้กับป่าครับ offlane สู้กับป่าฮะ offlane สู้กับ <laughs> ตีเราไม่เข้า ตีเราไม่เข้ามันหนีเลยอะเอาต่อป่าจะไปไหน จะไปไหนครับ จะไปไหนครับป่า โอ้โห1,100เอ้ย
ขั้นเทพเว็บซื้อขาย ID เกม รวมทุกอย่างไว้ที่นี่ที่เดียว ไม่ว่าจะเป็น item code ID เกมออนไลน์ และบริการใหม่ล่าสุด บริการเติมเกมส่วนลดที่ถูกที่สุด สามารถเลือกเติมเกมยอดฮิตได้แล้ววันนี้ที่ขั้นเทพลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม
เอาละครับ สวัสดี people ทั้งหลายชายหล่อหญิงสวยแห่งเกม ROV วันนี้ใน Just4Game จะมาเล่นหม้อนึ่งทอดอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวเกมนี้ตอนเลือกตัวนี่มันฮาอย่างหนึ่งนะครับผมก็คือ <laughs> ผมกับมิน่าแย่งกัน roam เว้ยท่านผู้ชมเคยเห็นปะล่ะคนแย่งกัน roam ในห้อง นี่เรียกว่าหายาก <laughs> แต่สุดท้ายมิน่าก็บอกว่าเขาแบบเขา off ไม่เป็นจริงๆนะฮะแต่จริงตัวมิน่านี่มัน off ได้นะแต่ว่าเขาบอกเขา off ไม่เป็นจริงๆเขาเลยหยิบมาผมแบบ <laughs> ผมก็หยิบ Mortos มาแล้วผมจะทำคลิป Mortos roam ซะด้วยซ้ำมาผมก็เลยได้ Mortos offlane ซะนะครับวันนี้มาไม่ได้เล่นแบบ นานเลยนะครับคือตั้งแต่ซีซั่นก่อนนี้ก็มีแบบเล่นแบบปรับปลายเอาแล้วป่าเรานิ่งนิ่งนิ่งสินป่าเรานิ่งไปเสียแล้วนะครับ ยังไงฮะเกมนี้รู้สึก <laughs> ว่าจะมีกลิ่นแล้ว มันตรงข้ามเป็นโอเคนะครับเราเจอแม็กฮะแม็กนาโนอุ้ยเราเสียเปรียบอยู่นะเนี่ยแม็กมี skill ตัดเลือดนะฮะ ปั๊บ เฮ้ยแต่เอาทำไมไม่มา trade วะ อุ้ย จริงๆนายควรมา trade นายควรมาเดี๋ยว โอ้โหเสียงคุก <laughs> ย้อนตั้งชื่อเป็น จุดจุดจุด 9เลยเหรอโอ้โหเดี๋ยวขอดูหน่อยดูชื่อ Yorn นะฮะ โอ้โห <laughs> Yorn ด้วยกัน <laughs> กูไปอ่านแล้วกัน แต่ โอเค Veera เราอยู่นี่ท่านผู้ชมป่าเรานิ่งฮะป่าเรานิ่งป่าเรานิ่งไปแล้วงั้นผมขอ มันนิ่งแบบมันโอ้โหมันก็ไม่ได้ขึ้นว่าออกนะแต่ทำไมมันนิ่งวะมัน <laughs> งั้นกูเอาฟ้านะเพื่อน มาตีกว่าจะตาย <laughs> เหนื่อยยังเหนื่อยโอเคแต่เราเวล3แล้วเว้ยมี buff ฟ้าใช้ด้วยนะแม็กซ์นายเวล2เอง <laughs> buff ฟ้านี่มันให้เลเวล EXP เยอะจังเลยโอเคมา3เท่ากันแล้วฮะ เราโดนแม็กตัดเลือดได้ผม <laughs> ยังไม่ได้เปลี่ยนพลังแฝงเลยนะนี่ยังใช้เป็นระเบิดโล่เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าจะเปลี่ยนเซตนะฮะเดี๋ยวขึ้นให้ดูต้นคลิปแล้วกัน แล้วมันก็ยังไม่ตื่นอีกนะป่าเรา เพื่อนไปบวกกันแล้วโอ๊ย เจอน้องอีน้องอีอีชาอีชาสวัสดีครับ เขาน่าจะได้กลิ่นอะไรแปลกๆแล้วแหละเขาไม่เห็นป่าเราออกมาเถียดกลางดิ ไอตัว trade กลางดันมาเป็น Mortos ซะงั้น <laughs> อะไรวะเนี่ยเขาคงงงงงไหมน้อง นี่แน่เจอสับหัวไปหนึ่งที อุ้ยทำไมรู้สึกแรง เดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย ทำไมมันแรงขึ้นวะ Mortos เราไม่ได้คิดไปเองหรือเปล่า มาแล้วเว้ยป่ากูโอเค เออทีมได้ first blood ฮะ ชิ้นแรกต้องเป็นเกาะไฟครับผมยืนเลนเกาะไฟแล้วก็ต้องตัดเลือดนะฮะ ขอติป่าหน่อยป่าเอ้ยป่ามันเปิด ulti แล้วเนี่ยแม็กอ่ะมันจะไปหาพวกนายแล้วเนี่ย มันเห็นหมดแล้ว มันไปเปล่าวะไปแล้วมันไปแล้วนี่หว่า <laughs> ไม่พร้อมก็อย่ากดแรงนะ อันนี้บอกแบบสุภาพนะฮะ ไม่พร้อมก็อย่ากดแรงนะเพื่อน โอเค มันจะทำให้ถ่วงทีมเอาเปล่าๆเนี่ยนายต้องมาฟาร์มซ่อม โอ้โห <laughs> มาเอาเร็ว creep กลาง เอาไม่เอาเฉย โอ้โห ไม่เอาไม่เอาไม่กระทั่ง creep กลาง เดี๋ยวผมรอ Veera ก่อน Veera เรามาเอาพร้อมกัน เราจะได้เลเวล แชร์แชร์กันแชร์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 กันไปฮะ มันจะไม่ยอมให้เพื่อนคนเดียว เราช่วย เราจะไม่ยอมเอาคนเดียวถ้าเพื่อนมา นี่ไง buff ฟ้าเกิดพอดี เห็นปะ timing <laughs> timing ผมเป๊ะปะท่านผู้ชมตัด buff ฟ้าตัวเอง ป่ามาพอดีปั๊บ buff ฟ้าเกิดอีกรอบ โอ้โห ทีมกู เออ แม็กใส่กัน อุ้ยแม็กใส่ rune อะไรมาเนี่ยนายใส่ rune อะไรมาไม่รู้แต่เราใส่ rune tank มา แม็กสู้เราไม่ได้เหรอ เป็นไปได้เหรอฮะ ปกติผมเล่น Mortos ผมเสียเปรียบแม็กนะเพราะมีตัดเลือดนะฮะ ผมปั่น skill 2แล้วแบบเลือดไม่ขึ้น เพราะว่า skill 2 Mortos มันดูดเลือดเบามาก แต่ครั้งนี้รู้สึกว่าเราจะได้เปรียบแม็กเสย มันไปล่างแล้วฮะ เพื่อนตัดตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กเพื่อนตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก เปิดตาว่ะ เปิดตามาหาเฮง เขาน่าจะบินไปล่าง เขาน่าจะบินไปล่าง เอาฟาร์มไปเพื่อนฟาร์มไปฟาร์มไป ไม่แย่งแล้วกันนะ ไปละ bye bye นะครับ เอากลางดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยวล่างก็น่าสนใจ ไปช่วยครับ โอ้โห อย่างน่าสนใจเลย เสียบหัว เออเฮ้ย ลาก่อน บ้าก่อน เออ ไปหนึ่งไปหนึ่งไปสองไปสองเลยดีกว่าไม่ได้หนึ่งฟิกฟิกฟิก ยังไง คนนี้ก็ได้ ไอ้เต้านอน ไอ้เต้านอนนี่แน่ จัดมาหน่อย Yorn เข้าไม่ได้แล้วจ้า สลิมจะตายนะ Yorn อุ้ย โอ้โห Feel the Sun <laughs> Feel the Sun ฆ่าเหรอเมื่อกี้ โอ้โห อย่างเท่ เท่มาก Yorn นายเท่มากๆ มาตีมังกรก่อน โอ้โห นี่ขนาดช่วยตีนะเนี่ย มังกรมันก็ถึกไปตามระยะเวลาฮะ แต่ป่าเรามาช้าเอง โอเค ไป <laughs> ก็ยังดีกว่าไม่มาหรอวะ ไปเพื่อน กลับเลนดีกว่า เลนล่างฝากด้วย น่าจะไหวกันอยู่ ไบร์ทมึงลงไปช่วยเพื่อนดิ แต่น่าจะไหวกันอยู่ฮะ น่าจะไหวกันอยู่ มากันดีกว่า อ้าวตายนะเนี่ย ตายนะเนี่ยทำไปเล่นไป มี flick ปะเนี่ยเราอะฮะ มี flick ปะเนี่ยเรา ไม่มีก็ตายไป โอ้โห <laughs> เราไม่กลับบ้าน เลือดเหลือแค่นี้ไม่กลับบ้าน เฮ้ยทำไม Mortos มันสับแรงจังวะ อันนี้ผมไม่ได้ใส่ damage มาเลยนะท่านผู้ชม แอบปรับปะเนี่ยเรา ทำไมผมรู้สึกอติมันแรงๆวะเสียบทีนี่แบบหายไป2ข้อเลยนะ ตัวหนาตัวบางก็แล้วแต่ฮะ โอ้โห เดี๋ยวต้องมาดู damage ตอนเสียบ โอเค ขอตีป้อมก่อนแล้วกันนะฮะ5 นาทีแล้ว เอ้ยล่างแล้วเอา โอ้โห Yorn เอาอยู่ Yorn เอาอยู่ Yorn บอกกูเอาอยู่ <laughs> ไม่ต้องมีป่ากูก็เอาอยู่ แล้วไอ้ป่ามาหากูอีกแล้ว โอ้โห ไปเล่นล่างช่วยเพื่อนก็ได้มั้ง กูได้เปรียบอยู่เนี่ย <laughs> เผื่อล่างประเด็นพลิก เอ้ยอุ้ยมันเอาไปแล้ว โอเค เนี่ย โอ้แรงนะเนี่ย แรงนะเนี่ย แรงนะเนี่ย โอเค เรากลับนะ นาย bye bye ฝากตีป้อมด้วยแล้วกัน นายตีป้อมเร็วแรง ถอยมา สวยครับ ไปแล้วครับ ต้องสลับเลนแล้ว โอ้โห Yorn double kill ไปแล้วฮะ โอเค เงินป่าเรากำลังไล่ตามมาติดๆ <laughs> เงินป่ากำลังไล่ตามมาติดๆนะครับ เอ้าเอนโซหวัดดี เรารู้สึกว่าเราจะฆ่านายไปแล้วนะรอบหนึ่ง แล้วรอบนี้ก็อีกรอบปะล่ะเอนโซ จะเหลือแล้วฮะ โอ้โห อุ้ยมันแรงขึ้นจริงด้วย หรือว่าผมคิดไปเองวะ ไม่ได้เล่นนาน Mortos นะครับ ก็ไม่นานหรอกฮะ ตั้งแต่ patch ก่อน สลิมน้อย มีเอ้ย <laughs> เฮ้ย เมื่อกี้ทำไมมีหน้าเดิน moonwalk มีหน้าโดนหอกเหรอ นั่นไง เริ่มละ เริ่มละกลิ่นเริ่มมา ฆ่าเพื่อนเราอย่างนั้นเหรอ โอเค แล้ว Yorn ไม่ไปบนด้วยนะ Yorn ทำไม โอ้ย ขัดใจจริงๆเลย มันเดี๋ยวเอามายืน AFK AFK อย่างนั้นเหรอ เจอสับไปหนึ่งที อันนี้ของ damage ไม่ใส่เลยนะ นี่ rune tank นะ นี่ rune tank นะ แล้วตายอีกตัวโอเคได้ตัดเลือดแล้ว มา มี damage แล้วนิดนึง สู้กับป่าครับ offlane สู้กับป่าฮะ offlane สู้กับ <laughs> ตีเราไม่เข้า ตีเราไม่เข้ามันหนีเลยอะเอาต่อป่าจะไปไหน จะไปไหนครับ จะไปไหนครับป่า โอ้โห 1,100 เออไอคิว legendary 70 โอ้โหยังรวย ยังรวยครับ บอกเลย เอาละเว้ยงานนี้ เอ้ยแต่ช่วยเพื่อนก่อนนิดหน่อย ไม่ต้องเอาก็ได้ครับ buff เราไม่ต้องเราไม่หิว buff ขนาดนั้นนะ นี่หิวป้อมมากกว่า โอเค เราค่อยมาเอา Frost Cape อย่างนั้นเหรอ เซตนี้ผมจัดไว้เองนะ เซตเนี้ย ผมจัดไว้เองนะฮะ เป็นเซตยืน offlane โดยเฉพาะเลย เกาะไฟตัดเลือด Frost Cape แล้วก็ทรอยนะฮะ มาแทง dark ให้ ลุย โอ้เกมนี้ โอ้โห นี่ขนาดป่าออกต้นเกม <laughs> นี่ขนาดป่าออกต้นเกม ยังได้เฉย น่าจะเป็นเพราะเราไปเอา buff ฟ้าป่าตอนแรกด้วยแหละฮะท่านผู้ชม เราเลยแบบเงินนำแม็กแม็กเลยสู้ไม่ได้ ที่จริงแม็กมันน่าจะสู้เราได้นะ มันควรจะสู้ มันเป็นตัวที่สู้ Mortos ได้นะ ผมเคยเจอแม็กกด Mortos มาหลายรอบแล้วนะครับ เพราะว่าแม็กมีตัดเลือดแล้วแบบ มีแบบ true damage ช็อตช็อตไปช็อตมาช็อตไปช็อตมา Mortos แบบสู้ไม่ได้อะสู้ยากอะ เออ แต่นี่แม็กสู้เราไม่ได้ มีคนเนียนล่างนะ มีคนเนียนล่างนะ จะเอากลางก่อนเหรอหรือผมต้องกลับวะเดี๋ยว ช่วยเพื่อนก่อนนิดหน่อย นิดหน่อยตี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 เร็วตีเร็วตีเร็วมันขังแล้วมันขังแล้ว ตีเร็วเสียบให้ เย่ ไอเอนโซเอนโซลอยไปผมต้องกลับไหวปะ ไม่ไหวก็ <laughs> ต้องไหวอะโอ้โหมันไปอย่างไวมันมาไวมาก มันมาไวมาก ดูพลังกัดโอ้โหมึงตีป้อมเร็วมากตีป้อมเร็วมากไม่ได้ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้เอนโซ เราต้องฆ่านายถ้านายไม่ฆ่าเราเพราะนายคือศัตรูเราต้องฆ่านายและเราต้องฆ่านายไม่มีอะไรนอกเหนือจากนี้เราต้อง ฆ่านาย bye bye เอนโซเออ โอเคครับได้เวลาเกมพลิกฮะตอนนี้ <laughs> เพื่อนเราตาย เฮ้ยแต่บ้านจะแตก เฮ้ยผมตัดสินใจถูกปะเนี่ย บ้านเขาเกือบแตกเลยนะ เมื่อกี้ผมน่าจะอยู่กับเพื่อน แต่มันก็โอ้โหมันผมก็ไม่อยากเสี่ยงฮะดูป้อมล่างเราเอนโซมันตีไวนะมันตีป้อมไวมากเห็นปะ แป๊บเดียวไม่จะ <laughs> โอ้โทษทีตีป้อม อะไรคือโทษทีตีป้อมวะ Yorn โทษทีไม่ได้ตีป้อมเหรอพิมพ์ตกแล้วเราน่าจะใช่ฮะจะรีบไปเกมใหม่ คืออะไรพิมพ์อะไรเรางง ประมาณว่าเพื่อนไปช่วยตีป้อมเอ้ยเจอ Yorn เรารีบว่างั้น Yorn เราอยากเล่นเกมใหม่แล้ว โอเคเฮ้ยมันเห็นเราที่ว่ามันเปิดตามันชนใครเนี่ย ชนใครเนี่ย เอ้ยมันชน Veera เออไม่หยุดว่ะท่านผู้ชมไม่หยุดแต่ยืนได้อยู่นะเอาดิก็เอาดิก็เอาดิโอเค เราไปเรากันไว้กันไว้กันตัว damage อย่าให้เข้า fight กันตัว damage อย่าให้เข้า fight <laughs> bye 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 น้องอีน้องอีน้องอีชาอีชา มาครับสลิม สลิมมี buff แดงนี่ว่าโอ้โหวิ่งไม่ออกฮะ วิ่งไม่ออกโอ้ย อะไรกันนักหนาเนี่ยสลิมฮะอะไรกันนักหนาเนี่ย โอเค แล้วทำไมมือกูต้องลั่น XQ ด้วยเนี่ย ตีบ้านแล้วไม่สน ไปตีไปตีไปตีบ้าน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 เดี๋ยวมันพลิกเดี๋ยวมันพลิกเดี๋ยวมันพลิก โอเคไม่น่าจะพลิกแล้วฮะ คิดไปเองหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่า ulti Mortos มันแรงขึ้นนะ รู้สึกมันแรงขึ้นนะ รู้สึกมันแรงขึ้นจริงๆนะครับ ท่านผู้ชมไม่ได้คิดเหมือนผม ผมไม่ได้คิดคนเดียวใช่ไหม นะฮะ โอเค commander 1นะครับจริงๆผมขึ้นคอนไปแล้วรอบนึงนะฮะแต่ก็แพ้รัวๆไป2 ID ได้นะฮะ แพ้จนตกมา com 2อะขึ้น con ขึ้นไปได้ con 2ดาวมั้งแล้วก็ตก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 รัวๆแพ้แบบ7-8ตาติดกันอะท่านผู้ชม7-8-9ตาติดกัน เพิ่งชนะโอเคฮะทำ damage ไป 50,000ครับผม ของยังออกได้ไม่ครบเลยฮะก็ สวยงามตามท้องเรื่องครับผมเกมนี้ เอาละครับเจอกันคลิปหน้านะฮะถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วจะทำเสียงหวานทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ <laughs> โอเคไปละเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์แชร์ไลค์ Subscribe ไว้นะฮะคลิปนี้ Mortos ยืนเลนเจอแม็กก็ โอเคถือว่าได้อยู่นะฮะ Mortos patch นี้ยังสามารถเอามาเล่นเป็นตัวแบบยืนเป็นกำแพงให้เพื่อนตอน late game ได้นะฮะมันจะเหมือนมี2แท้งในทีมเลย <laughs> และตัว carry เราก็จะฟรีนะครับและ Mortos อีกอย่างก็คือมันเป็นตัวแบบ สกัด assassin ได้ดีมากๆเลยนะฮะถ้าเรามี Frost Cape แล้วก็มี ulti ตอน carry กำลังโดนล้วงสมมุติ carry โดนแบบแพนด้าโดนนาคอสล้วงอะไรแบบนี้เราโดดเสียบเข้าไปช่วยเงี้ยนะครับจะช่วยให้ carry รอดเรียกว่าอัตราการรอดสูงขึ้นนะครับเพราะว่า skill Mortos เนี่ยมันโดดตามตัวนะ <laughs> มันเป็นอะไรที่กัน carry ดีในระดับหนึ่งเลยนะแต่ว่าก็ไม่ได้ดีมากนะฮะไม่ได้ดีเท่าพวก Thane พวกโตโร่พวกมีน่านะแต่ว่าดีในระดับหนึ่งเลย ในระดับที่เป็น offlane นะฮะแล้วก็หยิบโรมมิ่งที่เป็น CC หนาๆมาอย่างมีน่าเนี่ยเอามายืนคู่กันผมว่า work อยู่นะ comp เนี่ย2ถึกนะครับ <laughs> 2ถึกกัน carry โอเค แล้วรู้สึกว่า ulti มันแรงๆแปลกๆด้วย Mortos <laughs> โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ see you next time GG จุ๊บจุ๊บ